อุตสาหะที่ทำให้การแจกสปกในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยการประชุมในหลาย ๆ ครั้งที่ที่ดินของจังหวัดลำปางตั้งแต่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน จำนวน สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบแปด ราย สี่พัน
สามร้อยยี่สิบสี่ ราย เนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ และรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน
และก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองผู้ว่าราชการรองผู้ว่า ในการที่ดำเนินการโครงการนี้ขึ้นมาที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเรา ในเรื่องของการที่จะออกสารสิทธิ์และก็ในเรื่องของการที่ออกสปกให้พวกเรา ซึ่งพวกในราษฎรของเราในพื้นที่เนี่ยขาดความมั่นคง ในก็ได้มีโครงการขึ้นอันนึงขึ้นมาก็คือเพื่อที่จะช่วยเหลือแก้ราษฎรที่ได้ผลกระทบจากการขยายเหมืองของการไฟฟ้านั้น เราจะแบ่งที่อยู่อาศัยเราจะออกโฉนดให้แล้วก็ในส่วนของมติอันนั้น ดูเหมือนง่ายนะมติรัฐมนตรีทำถ้าตามเกณฑ์ตามนี้เรามีที่เมื่อเราไปลงในรายละเอียดแล้วเนี่ยพื้นที่ที่ดินที่เราได้มาเนี่ยเดิมทีเราเข้าใจว่าไม่น่าจะมี
ปฏิญาณตนขอเรียนเชิญครับ
ด้วยความขยันขันแข็ง ไม่ขาย ข้อสาม ข้าพเจ้า จะรักษาที่ดินผืนนี้ ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของกฎหมาย และจะยึดหลักความสงบ ความสันติ
ครับขอโอกาสเรียนเชิญ
หน่วยงานอื่นๆที่ที่ผมได้กล่าวถึงเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะมาดูกันนะว่าจะทำยังไง นโยบายขนาดนั้นให้ออกเอกสารสิทธิ์ให้ได้ก็เรารูปของคณะกรรมการเราก็ดำเนินการตามนโยบายทำไปตลอดนะซึ่งที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าส่วนหนึ่งเราก็ได้ออกเอกสารสิทธิ์ให้ไปแล้วเรื่องของโฉนดที่ดินก็ออกไปแล้วแล้วก็ดำเนินการต่อไปจนถึงล่าสุดที่ตั้งแต่ปีสี่สามเป็นต้นมาเนี่ยเราออกไปเป็น เป็นจำนวนมากแล้วก็เหลือที่ก็คิดว่าที่ดินที่จะออกอีก เฉพาะนโยบายชุดนี้นะซึ่งซึ่งเกี่ยวเรื่องของแม่เมาะยังมีหลายเรื่องแต่เรื่องส่วนที่เรารับผิดชอบส่วนนี้ปี มกมีนาสี่หกเนี่ยจะจะเสร็จสิ้นในเรื่องของการออกโฉนดที่ดินนะก็คิดว่าตามแผนที่เรา ต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะ การทำหน่วยการคณะลูกคณะกรรมการนี่ถือว่าเป็นการบูรณาการจริงๆมันเป็นประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่การทำลักษณะนี้และการสามารถที่ออกโฉนดที่ดินได้ขนาดนี้ออกที่สปก.ได้ขนาดนี้เนี่ย ก่อนหน้านั้นไม่มีนะเพราะเพราะระบบกฎหมายเรานี่มันชัดเจนอยู่แล้วว่าการที่จะออกอะไรต่างๆมันมีเงื่อนไขเยอะแยะแต่เราเป็นเรื่องของคณะกรรมการก็เสนอทำนโยบายก็ดีมติของต่างๆ ก็จนผลักดันมาถึง ถึงปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นะในเรื่องของสปก.ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็เคยแจกก็ส่วนหนึ่งนะสปก.ไปแล้วก็แจกที่ดินออกโฉนดก็ไปเยอะแยะไปแล้วแล้วก็ที่เหลือที่วัดหรือที่ที่ส่วนราชการที่ของท้องถิ่นอะไรก็ขึ้นทะเบียนที่ว่าเป็นของกรมธนารักษ์หมดแล้วเราจัดไปหมดแล้วก็ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความพึงพอใจของราษฎรก็คงจะช้านิดๆนะช้าหน่อยๆช้ามากก็สุดท้ายภาครัฐเราก็สนองต่อ